อ้าวหน้าม้าหาย <laughs> หน้าม้าหายไปไหน คุณโน่นหาย เอามาแล้ว หรือว่าหน้าม้าไม่อยู่แล้ว ไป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 กดเลย กี่โลวะ130 130อ๋อมันมีเพชรอีกนี่หว่า ดูดดวงไอ้ใครดูดใครเฮ้ย เฮ้ย10 โล10 โลทองมาแล้ว ฮะ
あ、今日は
เดี๋ยวตะกี้ดูผิดป่าวว่าทอง3ตัว
会う日だった。ソルジャーオール。
เซต้า วอต
必要なもんがあったらうちの店に来。
ทุย มิซิลิส เดี๋ยวอันนี้ what
誰を犬みたいに噛みちぎれ。
ตัวหน้าตู้กูอยู่ไหน อ้าว อ้าวออกแล้ว
メイザース編脅迫の使用人、レムと申します。
10 โลออกอีกแล้ว10
よろしくお願いします。
โลกูออกอีกแล้ว ไปแล้วเว้ยไม่เอาไม่ต้องไปไอ้นี่แล้วไม่ต้องกดอะไรเพิ่มแล้ว มาแบบงงๆ โดนดูดดวงใครดูดใคร โอเค ทีนี้ รอบที่แล้วเราดองไอ้นั่นเอาไว้ใช่ไหม ตั๋วธรรมดาเราดองไว้200 โลปะ มาเช็คตั๋วธรรมดากันเลย มีอะไรเพิ่มไหมไม่มีใช่ไหม ไม่มีก็ตามนี้โอ้220แล้วแต่เปิดแค่200แล้วเราเก็บไปรอบหน้าดีกว่าวะ อ่ะเปิดอันนี้200นะ ไปเริ่มนะครับ ทำไมไม่ลุ้นอีกแล้วอ่ะ โอ้ โอ้แห้งเลย เอ้ย ตัวไร หนึ่งตัว พิวครีมเหรอ
おめでとうございます。
โอ้
楽園。
อะไรอ่ะ ทำไมอยู่ๆไอ้ ทำไมอยู่ๆมือถือเด้งวะ ไงได้โดโรธีเป็นไงล่ะ แห้ง แห้งแห้งเลย ไม่ต้องยิ้มเลยทำไม <laughs> ทำไมมันยิ้มไม่ได้ เอ้ยหลุดอีกแล้ว ผิวกิฟอีกแล้วอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเรดฮูดว่ะ
そのうち
ผมแม่ง รอบนี้ไลฟ์นี้คุ้มแล้วคุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว อยากยิงมอต้าใส่แมง <laughs> วันนี้คิดว่าไม่น่าจะได้เล่น เพราะว่า เดี๋ยวไปเก็บของ ต้องไปเก็บจัดกระเป๋า เก็บวันนี้แหละ เก็บให้เรียบร้อยวันนี้เพราะพรุ่งนี้จะได้ ไม่ต้องแบบร้อนๆหนาวๆ เฮ้ย มาอีกแล้วตัวอะไรยูกิมอีกแล้ว เอตราใครวะ
コインラッシュのバニーガール。
เฮ้ย เยี่ยม ไปพรุ่งนี้เหมือนกันไม่ได้ไปตจวไปต่างประเทศเลยไปญี่ปุ่นครับ ปึ๊บ ดูด โอ้โหแห้งแล้วเริ่มแห้ง ไอ้กี่โลแล้วเนี่ย ลืมนับ กดผิด80หรอ มันต้องเหลือ20โลนะเราจะกด200กี่ตัว ตัวเดียว
量産が。おっしゃー。さてさて、
เอต้าอีกแล้ว
元気いっぱいいってみよ
เสียงใครวะ ไอ้เชี่ยโซดามาทำไม
う。みんなの幸
อะ เรายังไม่มีหรอ จริงไหมเนี่ย อ๋อหรอยังไม่มีโซดาเหรอเนี่ย เอาถ้าได้แล้ว กระตุย กระตุยดีกว่าวะ กระตุยมันเพิ่มเดี๋ยวนะ skill มันตาม attack ปะวะ ไม่น่าใช่เลย จำไม่ได้ ลอง skill ไม่ใช่ ก็ไม่มีอะไรจะไอ้นี่แล้วอะ เอาให้3ดาวกดยืนยันปั๊บ ไปต่อ ไม่มี หลุดไหมไม่หลุด เอ้ยเริ่มแห้งแล้ว หายยาว <laughs> เกมบอกมึงเอาไปเยอะแหละ โอ้ อะไรแล้วเนี่ย อีก40อีก4รอบ4รอบไป เอ้ย ตัวไร่ เฮ้ย2ตัวว่ะ
火力の伝道者、
มิสซิลิส
火力の化身、それがまさしく私。
จำเฉียงไม่ได้ อ๋อ
先生と一緒の。
อากะ
おっしゃ。
武装。
เอลิเซียน
カンと一緒に海に出る日を。
โอเฮม อ่ะ1รอบที่1ไป เอ้ยมาอีกแล้ว
よろし。
เตตรา
こんにちは。
โอ้มาแล้ว
私はレオナ。
ลีโอน่า เลโอน่ามาแล้วเลโอน่า แต่เลโอน่าก็ทีมลูกซองใช่ไหม กดดูได้ป่ะ จะดู <laughs> skill Support เหรอ Damage Crit ไม่มีแบบพลังโจมตีอะไรเลย ใช่ไหม มองคร่าวๆตรงนี้ เอาออกไปก่อน อยากได้3ดาวตัวนี้มากกว่า กดไปก่อน อีก2รอบอีก20โล แห้ง เอาสุดท้ายครับ อีกสักรอบไหม ปึ้ง ไม่หายแล้ว โอเค หมด มาดูผลประกอบการ ได้โดโรธีไป1
みんなを守るために。
โดโรธี1ดาว สวย นัวคอเท่าไหร่แล้วเนี่ย
これで少しは
ขอ2 แล้ว
恥ずかしくなくなるでしょうか。
เพชรเหลือไปเปิดตู้กลางปีไม่แน่ มันยังเหลือตู้อะไรอีกหรือเปล่า ตอนนี้คือเหมือนอารมณ์เหมือนรู้สึกว่าเปิดแต่คอลับอย่างเดียวละ
期待に応えてみせるわ。
เว้นแต่ว่าจะมีตัวอะไรน่าเปิดแบบตัวเมตามาอีก นอกจากยิงแมงกับกาชาเล่นอะไรอีก ตอนนี้คอนเทนต์หนักไปทางกาชาครับ กาชาซะส่วนใหญ่เลยก็จะมี เกมนี้ใช่ไหม NIKKE มี Blue Archive แล้วก็ Arknights ซึ่งเกมหลักจริงๆอ่ะ Arknights นี่เป็นตอนนี้เป็นสลิม Arknights แล้วคือ Arknights นี่คือ ยืนหนึ่ง เล่นเป็นหลัก แล้วก็ มีเล่นแกงบูดก็คือแกนบูแฟนตาซีรีลิงไอที่บน PC อ่ะบน Steam นะ อันนั้นก็เล่น ตอนทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่รออัปเดตใหม่จะกลับมาไลฟ์
ここまで成長できるなんて
แล้วก็รอ
先生のおかげかな。
ที่รอ Arknights Endfield เปิดอยู่แล้วก็จะมาเล่น ที่จริงจะไปลอง Fortnite ไม่ได้เล่นเลย เกมแนว Battle Royale รู้สึกไม่ใช่แนว ก็เลยไม่เล่น
次は誰を噛みちぎればいい？
อันนี้อาจจะไม่รู้คือจริงๆพี่ไม่ใช่คนที่ถนัดเกม เป็นคนที่เล่นเกมยิงได้กากเข้าขั้นกากเลยแหละ แต่ ก่อนหน้านี้มันอะไรตอนแรกติด Overwatch มากเลยแต่ Overwatch ตอนนี้มันเป็นเกมหมาไปแล้วก็เลย เลิกเล่นเกมหมานะครับ Overwatch เกมหมา มีคนไม่พอใจ
投資してくれたん
ก็เลย
や。
ถ้าเป็นเกมที่มัน
おおきに。
FPS จัดๆอย่างเช่น Apex เนี่ยเล่นไม่ได้ Fortnite ไม่เคยลองแต่ Battle Royale ก็ไม่อยากเล่นคือ เกมแนวแบบที่ต้องแข่งกับชาวบ้านเขาอะที่จะเลิกแตะ พี่ไม่อยากกลับไปแตะแล้ว ยิงแมงมันก็หมาประมาณนึง <laughs> ยิงแมงมันก็หมาประมาณนึงแต่มันก็คือเกมมันถ้ามัน แข่งกับบอทอะมันแข่งกับอะไรมันแข่งกับ AI อะมันสู้กับมอนอะไรเงี้ยเล่นได้ ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะมันไม่ทำให้หัวร้อน ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ตีกับมอนแล้วไม่หัวร้อนแต่พอไปเล่นแบบแข่งกับชาวบ้านแล้วยิ่งต้องไปเล่นเป็นทีมแล้วมันจะหัวร้อนก็เลยรู้สึก ไม่เอาเลิกเล่นแหละ เป็นคนที่ยังคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วไม่อยากให้แบบ ความรู้สึกหัวร้อนมัน ทำให้แบบ มันไม่ดีอ่ะชีวิตมันไม่ดีอ่ะรู้สึกมีแต่แง่ลบมัน toxic ก็เลยเลิก ยัดเลยดีกว่า
なんだか少し、とても少し、
Division ก็ไม่เคยเล่นDivision
嬉しいです。
ก็ไม่เคยเล่น เกมยิง ที่เป็นแนว PVE เล่นล่าสุด ที่เล่นหนักๆล่าสุดคือ Warframe หลังจากนั้นไม่มีเกมอื่นอีกเลยไม่ได้แตะแล้วก็มีช่วงหนึ่งไอ้ The First Descendant น่ะเกมของ Nexon น่ะที่มันมาเปิดให้ทดลองเล่นอันนั้นก็เล่น อยู่3วันมั้ง แล้วมันก็ไม่ยอมเปิด Open Beta สักทีถ้าเกิดมันเปิดก็อาจจะไปเล่นอีก อันนั้นก็สนุกดี แต่ Third Person น่ะเล่นได้แหละ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเล็งเท่าไหร่ โอ้เอ๊ะหมดแล้วเหรอ อันนี้มันแดงอะไรอ๋อ มันจะมีพิวกิมอะไรมาให้ไอ้นี่ไงมันเนี่ย เอาฝากไว้ก่อนแล้วกันฝากของไว้อะ ไม่ได้ปั้นเลย อ้าว ทำไมจุดแดงยังอยู่วะ กูเล่นเกมจับผิดหรือไงเนี่ย อ๋อ อ๋อลืมไปได้ไง อันนี้คอสองว่ะ
最近はこうやって強くなれんのか？便利だな。
7K ยิงแรงขึ้นเยอะ อ่ะแล้วก็ นะ แฟนบอกให้ขิงอันนี้ให้หน่อย ไอ้คุณโน้นดูแต้มที่พลอยทำเอาไว้ ในกลุ่มมี 7,600
อยู่ไหน
ในกลุ่ม NIKKE Thailand มี 7,600
ใกล้กันแหละ
เออ คุณโน้นร้องไห้เลย อันไอเกมนี่คือ เปิดมาแล้วกูสมองตายทุกรอบเลยเล่นไม่ไหวเล่นไม่รู้เรื่องเลย 5,000 ฮะ ไหนวะ 5,000 ก็เยอะแล้ว หัวกิวก็ 5,000 ในชิบหายนี่ก็เทนมากิ 5,700
จอก
มีคนบอกคุณว่ากระจอกอ่ะ ไปเล่นมาให้ 7,000 เลย เออเห็นแล้ว กูเปิดเข้าไปปุ๊บ อะไรอ่ะเล่นไม่รู้เรื่องกดออกได้ศูนย์แต่ รายวันนี่คือเล่นไม่รอดแน่นอนไอ้เหี้ยเอาแค่500กูยังเล่นไม่รอดเลย รายวันต้องยืนพลอยเล่นให้หน่อย ไอ้พ่อมันมาเป็นวิธีเกมเรื่องมาแบบแนวแพ้ทางอ่ะ ไอ้มีคนท้าโอเวอร์วอตอ่ะ ที่โฮเทนท้าโอเวอร์วอตว่ะ พลอยบอกกระจอกพลอยเล่นจนขึ้นเป็น Grandmaster แล้วเนี่ย
500แล้ว
top 500แล้วเหรอ
อะไร
top 500ข้างล่างป่ะ top 500ล่าง ไหนเหลืออะไรอีกวะ เปิดหมดแล้วมั้ง เอ้ยทำไมมัน มีจุดแดงอีกอะ กดไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอวันเนี้ย อ๋อ ไอ้เครียดได้ตัวละครนี่ก็เป็นในนี่ด้วยเหรอเนี่ยแล้วอันนี้อะไร เฮียอีเวนต์เนื้อเรื่องทั่วไป เอ้ยเดี๋ยวชุดเหรอ อ๋อใช่มันให้ชุด มันให้ชุดมาใช่ไหม เอาเดี๋ยวเอาใส่เข้าไปในไอ้นี่ก่อน โอ้เสียอีก500ไอ้ที่จริงไอ้โครเนี่ยไม่ต้องใส่เข้ามาแล้ว <laughs>
力仕事ならレムにお任せください。
อะไรอีกเนี่ย เอาโหลดไม่ขึ้น โอเค แล้วก็ชุด
あの魔獣、ラプチャーというそうですね。
โอ้ได้ครบทุกชิ้น
警戒を怠らない方が良さそうです。
แอป normal ได้เยอะมาก นี่ใช่ไหมที่มันให้มา
どうされました？
โอเค ไปแยกย้ายครับเรา เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ไลฟ์นี้ลาไปเท่านี้ฝันดีสวัสดีทุกคนบ๊ายบายไปจัดกระเป๋าแล้วครับ เจอกัน